TrueYouHappiness Challenge Thailand Present สุขกึ่งสำเร็จรูป ร็อกแปลว่าหิน หินเท่ากับยาก แต่ถ้าใครชอบหินมากก็แนะนำให้มาเมืองนี้ สระแก้ว เมืองขาร็อก หินที่นี่มีอยู่มากมาย มีทั้งต้องดูจากด้านนอก ต้องเข้าไปดูที่ข้างใน หินที่เหมือนอะไรก็ได้ แล้วแต่จินตนาการ หรือจะขึ้นเขาไปดูอีกที จากที่ไกลๆ แล้วรอให้พระอาทิตย์ตกลับหินไปก็สวยจัง เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งรถอีแต๊ก เที่ยวดินแดนยุคหิน ฟินไปกับเสาดิน หินทราย แล้วไปดื่มด่ำกับประวัติศาสตร์กับปราสาทหินอายุนับพันปีที่แสนงดงาม มาที่นี่ถึงอะไรอะไรจะดูหิน แต่หาร้านอิ่ม ร้านช็อป TrueYou กลับหาง่าย ไม่ใช่งานหิน สระแก้ว เมืองขาร็อก